ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากการพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านได้ มีการประชุมนะครับของบรรดาผู้นำเหล่าทัพทั้งหลายและก็มีการแถลงมีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อสารมวลชนนะครับโดยมีตอนหนึ่งนะครับท่านได้อ้างถึงบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในมาตรา 8 ที่บัญญัติเอาไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย
ข้าราชการทหาร นะครับ ก็มีขวัญกำลังใจ มีความปลาบปลื้มในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อตามรัฐธรรมนูญดังกล่าว นะครับ ซึ่ง มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์จอมทัพ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ปฏิบัตินะครับ ทั้ง ในเรื่องความนิยม และก็เรื่องความเป็นประมุขของรัฐ นะครับ ทุกรัฐอันนี้เป็นสากล นะครับกำลังทหารมีหน้าที่ เพื่อปกป้อง ประเทศรัฐ ก็จะเป็นประมุขของรัฐ ที่เป็น ผู้บัญชาสูงสุด นะครับของกำลังทหารของเรา เราก็ใช้คำว่าจอมทัพไทย ครับ
นะครับแล้วท่านก็ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับก็เขียนกันแบบนี้รัฐธรรมนูญในหลากหลายประเทศก็เขียนกันแบบนี้ดังนั้นจึงเป็นภารกิจหน้าที่ของกองทัพที่จำเป็นจะต้องมีภารกิจสำคัญอันดับต้นๆนั่นก็คือปกปักรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ ทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่าคำว่า จอมทัพไทยนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ให้แก่พระมหากษัตริย์นะครับถ้าเราลองดูนะครับคำว่าสถานะจอมทัพไทยเนี่ยคืออะไร เราลองมาพิจารณาในทางประวัติศาสตร์นะครับรัฐธรรมนูญไทย เกือบทุกฉบับแล้วครับก็มีข้อความแบบนี้ฉบับปี 60เนี่ยอยู่ในมาตรา 8 ฉบับปี 50 นั้น อยู่ในมาตราอื่นๆนะครับทีนี้ไอ้คำว่าจอมทัพไทยเนี่ยมันคืออะไร หากเราจะพิจารณาสถานะจอมทัพไทยของพระมหากษัตริย์นั้นจำเป็นที่จะต้องดูจากระบอบการปกครองด้วยครับ ถ้าหากเราปกครองกันในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดและใช้อำนาจต่างๆเหล่านั้นด้วยพระองค์เองแน่นอนที่สุดครับคำว่าจอมทัพไทยนั้นย่อมหมายความว่าพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการบังคับสั่งการข้าราชการทหารทั้งหมดทั้งปวงได้ นี่ถ้าหากเป็นคติแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ แต่ถ้าหากเรายืนยันว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ยังคงสงวนรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ให้เป็นประมุขของรัฐ ถ้าแบบนี้จะต้องอธิบายอีกแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือในระบอบประชาธิปไตยนั้นพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของรัฐไม่มีอำนาจในทางการเมืองโดยแท้ไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินโดยแท้เพราะหากเราบอกว่าพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการบริหารจริงๆมีอำนาจในการใช้อำนาจในทางการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการถูกตรวจสอบ ถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีในการกระทำต่างๆได้ ในเมื่อเราไม่ประสงค์ให้พระมหากษัตริย์จะต้องรับผิดชอบในการกระทำใดๆเลยเราไม่ประสงค์ให้มีการฟ้องร้องกล่าวโทษดำเนินคดีพระมหากษัตริย์ได้ดังนั้นจึงจำเป็นอยู่เองครับที่จะต้องยึดหลักที่ว่าพระมหากษัตริย์นั้น ไม่ทรงทำอะไรเลย พระมหากษัตริย์นั้นไม่กระทำการใดโดยลำพังดังนั้นพระมหากษัตริย์จึงไม่ต้องรับผิด นี่คือหลักการในระบอบประชาธิปไตยครับหากไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์ถูกตรวจสอบหากไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์ต้องรับผิดชอบหากไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีก็ต้อง เขียนเอาไว้ครับว่าพระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจทำอะไรเลย แต่จะกลายเป็นรัฐมนตรีผู้รับสนองพระบรมราชโองการต่างหากที่เป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงและจะเป็นผู้รับผิดชอบในการกระทำนั้นๆถ้าหากเรายึดหลักๆนี้ตามคติของระบอบประชาธิปไตยแล้วครับการแปลความคำว่าจอมทัพไทยเนี่ยนะครับสถานะจอมทัพไทยของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ต้องหมายความว่านี่คือการถวายพระเกียรติยศเป็นเชิงสัญลักษณ์เป็นมรดกตกทอดในทางประเพณีให้แก่พระมหากษัตริย์เท่านั้น มิใช่หมายความว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้บัญชาการกองทัพจริงๆมิใช่หมายความว่าพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการสั่งการกองทัพได้อย่างแท้จริงจะไปบังคับบัญชาทหารไม่ได้จะไปสั่งการกองทัพไม่ได้เช่นเดียวกันครับนายทหารทั้งหลาย ก็ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ครับว่าการกระทำทั้งหลายของตนเองนั้นที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อปกปักรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะถ้าเป็นอย่างนี้จะส่งผลร้ายต่อระบอบประชาธิปไตยและส่งผลร้ายต่อตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ลองคิดดูนะครับหากเราแปลความว่าสถานะจอมทัพไทยหมายถึงพระมหากษัตริย์สั่งการทหาร ให้ ใช้อำนาจต่างๆได้บังคับบัญชาทหารได้แล้วทหารก็อ้างทุกครั้งเกี่ยวกับ สถานะของพระมหากษัตริย์ที่เป็นจอมทัพไทยเพื่อไปปฏิบัติการต่างๆเช่นเดียวกันถ้าเป็นแบบนี้จะส่งผลร้ายอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นครับ หากมีการประกาศสงครามเกิดขึ้น แล้วกองทัพก็ไปก่ออาชญากรรมรุนแรงไปก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าพระมหากษัตริย์ต้องร่วมรับผิดชอบในการกระทำของกองทัพด้วยอย่างนั้นหรือ ผมยกตัวอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นใน ไม่นานมานี้เองนะครับก็คือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2ครับ เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2นั้นถ้าทุกท่านยังพอจำกันได้ ในมหาสงครามเอเชียบูรพาที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับประกาศเข้าสงครามนะฮะแล้วก็ในท้ายที่สุดกลายเป็นผู้แพ้สงคราม นายทหารญี่ปุ่นจำนวนมาก อ้างจักรพรรดิในการไปปฏิบัติการ พวกเขาเหล่านั้นพยายามอธิบายว่านี่คือภารกิจหน้าที่ของกองทัพญี่ปุ่น เพราะ มหาสมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนั้นคือร่างทรงเทพเจ้าที่อวตารลงมาจุติบนแผ่นดินประเทศญี่ปุ่น กองทัพเหล่านั้นเขามีหน้าที่ในการปกปักรักษาจักรพรรดิแสดงแสนยานุภาพของจักรพรรดิออกไปให้ไพศาล แล้วในท้ายที่สุดประเทศญี่ปุ่นก็ตกเป็นผู้แพ้สงครามนายทหารที่ก่ออาชญากรรมสงครามต่างๆถูก ดำเนินคดีในศาลอาชญากรสงครามครับ และกรณีของประเทศญี่ปุ่นประกาศสงครามและกลายเป็นผู้แพ้จึงเกิดปัญหาตามมาครับว่าจักรพรรดิฮิโรฮิโต จะต้องรับผิดชอบในอาชญากรรมสงครามครั้งนี้ด้วยหรือไม่ ต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่แน่นอนครับแม่ทัพโตโจ้แม่ทัพในกองต่างๆถูกดำเนินคดีหมดเกิดปัญหาว่าจักรพรรดิฮิโรฮิโตต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่ เพราะการประกาศสงครามครั้งนั้นทำในนามของจักรพรรดิ นะครับแล้วทหารก็อ้างจักรพรรดิอยู่เสมอ ทีนี้ครับในท้ายที่สุดเดชะบุญครับว่านายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ครับซึ่งเข้าไปบริหารจัดการประเทศญี่ปุ่นหลังพ่ายแพ้สงครามเนี่ยนะครับก็ประเมินเล็งเห็นแล้วว่าการนำจักรพรรดิฮิโรฮิโตมาดำเนินคดีนั้นอาจจะไม่เป็นคุณต่อการฟื้นฟูบูรณะประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำนายพลแม็กอาเธอร์เลือกใช้วิธีละเว้นไม่ดำเนินคดีจักรพรรดิฮิโรฮิโตแต่ปรับปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของญี่ปุ่นครั้งใหญ่ครับเขียนรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นใหม่ถอดความศักดิ์สิทธิ์ถอดความเป็นเทวดาถอดความเป็นร่างทรงอวตารของพระเจ้าที่ลงมาจุติบนผืนแผ่นดินญี่ปุ่นออกไปให้หมดกลายเป็นประมุขของรัฐในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง แล้วจักรพรรดิฮิโรฮิโตก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดี นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับว่าหากการอ้างว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพของประเทศของตนเองนั้นมันอาจจะส่งผลร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่กองทัพออกไปทำสงครามแล้วยิ่งพ่ายแพ้กลับมาก็จะยิ่งส่งผลอันตรายว่าในท้ายที่สุดแล้วกษัตริย์ต้องร่วมรับผิดชอบหรือไม่อย่างไร เช่นเดียวกันครับในกรณีการรัฐประหารครับ ถ้าหากทหารเนี่ยอ้างสถานะว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยถ้าหากทหารต้องการทำรัฐประหารแล้วก็อ้างว่าต้องการมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วพระมหากษัตริย์ก็ไปรับรองการรัฐประหารครั้งนั้นไม่ว่าจะโดยชัดเจนหรือโดยปริยายโดยเปิดเผยหรือโดยหลบๆซ่อนๆแล้วทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในท้ายที่สุดเผด็จการทหารซึ่งก่อรัฐประหารนั้นพ่ายแพ้ไปชะตากรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะถูกผลกระทบตามมาด้วยกรณีตัวอย่างเช่น มุสโสลินี เบนิโต มุสโสลินีครับเดินเท้าเดินนำขบวนพากลุ่มชายชุดดำ Black Shirt กรีธาทัพเข้ากรุงโรม เพื่อก่อกวนปั่นป่วน แทนที่วิกเตอร์ เอมานูเอลที่ 3 พระมหากษัตริย์ของอิตาลีในเวลานั้นจะตัดสินใจประกาศกฎอัยการศึกตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอมาว่าเพื่อเอาไปจัดการกับมุสโสลินี แต่กษัตริย์วิกเตอร์เอมานูเอลที่ 3 เลือกในทางตรงกันข้ามครับตั้งมุสโสลินีเป็นนายกเลย แล้วในท้ายที่สุดมุสโสลินีก็เอาระบอบเผด็จการฟาสซิสต์มาใช้นำพาอิตาลีเข้าสงครามโลกครั้งที่ 2 และเมื่อพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 มุสโสลินีถูกจับแขวนคอในขณะเดียวกันประเทศอิตาลีเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ประชาธิปไตยแล้วก็มีการทำประชามติครับว่าจะเป็นราชอาณาจักรมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขต่อไปหรือจะเป็นสาธารณรัฐในท้ายที่สุดผลปรากฏว่า ชาวอิตาลีส่วนใหญ่เลือกให้อิตาลีเป็นสาธารณรัฐ ทำนองเดียวกันครับ นายพลปริโมเดริเวล่าของประเทศสเปน เกิดทำรัฐประหารขึ้นมาก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากพระมหากษัตริย์อัลฟองโซที่ 13 แล้วในท้ายที่สุดอัลฟองโซที่ 13 ก็ ต้องเสียราชบัลลังก์ไปครับเมื่อสเปนเปลี่ยนเข้าตัวเองเป็นสาธารณรัฐ หลากหลายประเทศเคยผ่านเรื่องแบบนี้มากรีซก็เช่นเดียวกันพระมหากษัตริย์กับรัฐประหารมีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงกันในท้ายที่สุดเมื่อเปลี่ยน กรีซเข้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตยก็มีการล้มเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกัน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจหากเรานำประเด็นปัญหาเรื่องของ สถานะจอมทัพนะครับ กับพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับแล้วไปแปลความว่าพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจจริงๆเนี่ยนะครับ ในกรณีของธรรมนูญกรุงโรมครับธรรมนูญกรุงโรมที่ว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ เขาเขียนเอาไว้ในข้อ 27 ครับบอกว่า ในบรรดารัฐธรรมนูญหรือกฎหมายภายในของประเทศสมาชิกนั้นเนี่ยถ้าหากมีเขียนเรื่องเอกสิทธิ์และความคุ้มกันในการไม่ถูกดำเนินคดีเอาไว้เนี่ย ให้ไม่นำมาใช้ กับศาลอาญาระหว่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นรัฐธรรมนูญให้ความคุ้มกันเอกสิทธิ์แก่ประมุขของรัฐในการไม่ถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีแต่เอกสิทธิ์เช่นว่านี้ไม่ถูกนำมาใช้เมื่อต้องมาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ และข้อ 27 นี้เองครับเป็นข้อที่รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยพยายามใช้อ้างเพื่อปฏิเสธในการ ให้ประเทศไทยนั้นลงสัตยาบันในธรรมนูญกรุงโรมครับเพราะอ้างว่ารัฐธรรมนูญของประเทศไทยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าองค์พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ ผู้ใดไม่สามารถฟ้องร้องกล่าวหาดำเนินคดีพระมหากษัตริย์ได้นี่คือบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่เราให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแก่พระมหากษัตริย์เอาไว้ ทีนี้ครับถ้าหากเรา เกิดมีการไปทำ อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติไปทำความผิดนะครับในฐาน กฎหมายอาญาระหว่างประเทศแบบนี้ แล้วมีการไปอ้างสถานะจอมทัพไทยของพระมหากษัตริย์อย่างนี้เกิดขึ้นมามันจะยิ่งเป็นอันตรายครับแทนที่ฝ่ายบริหารแทนที่รัฐบาลแทนที่กองทัพจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองในการกระทำของตนเองคราวนี้กลับลาก ตัวพระมหากษัตริย์เข้ามาด้วย แล้วถ้าหากวันหนึ่งเราไปเป็นสมาชิกของธรรมนูญกรุงโรมแบบนี้จะอธิบายอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นประเด็นที่อ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งดังนั้นครับการแปลความ คำว่าสถานะจอมทัพไทยของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับจึงจำเป็นต้องแปลความแบบนี้ครับว่านี่คือพระเกียรติยศ นะครับที่รัฐธรรมนูญมอบให้แก่พระประมุขของรัฐเป็นไปตามมรดกตกทอดทางจารีตประเพณีของประเทศไทยเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้บัญชาการของกองทัพอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามครับแม้บทบัญญัติแบบนี้จะปรากฏให้เห็นในรัฐธรรมนูญไทยหลายฉบับจะปรากฏให้เห็นในรัฐธรรมนูญของหลากหลายประเทศ แสดงว่ามันต้องมีข้อดีของมันอยู่ครับ มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับการรับรองสถานะจอมทัพให้แก่พระมหากษัตริย์ข้อดีของมันข้อแรกครับ ในกรณีที่กองทัพก่อรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญยึดอำนาจจากรัฐบาล โดยวิถีทางนอกรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์อาจจะใช้สถานะจอมทัพ และผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญปฏิเสธการรัฐประหารนั้นไม่ยอมรับรองการรัฐประหารนั้นและอาจจะส่งผลให้คณะรัฐประหารกลายเป็นกบฏทันที กรณีนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับ ที่ประเทศสเปนฮะ ความพยายามรัฐประหารเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 1981 มีการ เอากองกำลังบุกเข้าไปยึดสภาจับตัวสสจับตัว รัฐบาลไปนะครับรัฐมนตรีไปหลายต่อหลายคนนะครับ แล้วก็ออกมาประกาศว่ายึดอำนาจไว้ได้หมดแล้ว แต่แล้วครับ ช่วงข้ามคืนครับ ข้ามวันที่ 23 กุมภาพันธ์ไปนิดเดียวช่วงเวลาตีหนึ่งเศษ
Al dirigirme a todos los españoles, con brevedad y concisión, en las circunstancias extraordinarias que en estos momentos estamos viviendo, pido a todos la mayor serenidad y confianza y les hago saber que he cursado a los capitanes generales de las regiones militares, zonas marítimas y regiones aéreas la orden siguiente. Ante la situación creada por los sucesos desarrollados en el Palacio del Congreso y para evitar cualquier posible confusión, confirmo que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Cualquier medida de carácter militar que en su caso hubiera de tomarse, deberá contar con la aprobación de la Junta de Jefes de Estado Mayor.
La corona, símbolo de la permanencia y unidad de la patria, no puede tolerar en forma alguna acciones o actitudes de personas que pretendan interrumpir por la fuerza el proceso democrático que la Constitución votada por el pueblo español determinó en su día a través de referéndum.
พูดง่ายๆคือกษัตริย์ควนคาร์ลอสใส่ชุดทหารฮะ ออกทีวีวิทยุแล้วบอกว่าไม่รับรองการรัฐประหารครั้งนี้ ส่งผลให้ผู้ก่อการกลายเป็นกบฏทันทีครับถูกดำเนินคดีและมีโทษจำคุกนี่หยุดยั้งรัฐประหารได้ เช่นเดียวกันครับมีเรื่องของประเทศไทยเหมือนกันฮะ ในช่วงที่กำลังจะยกร่างทำรัฐธรรมนูญฉบับวันที่10 ธันวาคม 2475 พระยาผลพลพระยาเสนานะครับแล้วก็นายปรีดีพนมยงค์ก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่หลายครั้งหลายหน นายปรีดีพนมยงค์ได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้ครับว่าครั้งหนึ่งที่เข้าเฝ้านั้น นะครับ พระยาพหลกราบบังคมทูลว่าการทรงพิทักษ์รัฐธรรมนูญนั้นจะทรงกระทำอย่างไร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้ารับสั่งว่าถ้ารัฐบาลเสนอเรื่องใดที่ขัดรัฐธรรมนูญพระองค์ก็ส่งกลับคืนไปโดยไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยให้ พระยาพหลกราบทูลต่อไปว่า คณะราษฎรเป็นห่วงว่านายทหารที่ถูกปลดกองหนุนไปจะคิดล้มล้างรัฐบาลขึ้นมาแล้วจะทูลเกล้าถวายรัฐธรรมนูญใหม่ของเขาให้ทรงลงพระปรมาภิไธย จะโปรดเกล้าอย่างไร รับสั่งว่าพระองค์จะถือว่าพวกนั้นเป็นกบฏ และในฐานะจอมทัพ พระองค์จะถือว่าพวกนั้นเป็นราชศัตรูที่ขัดพระบรมราชโองการ ถ้าพวกนั้นจะบังคับให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธย พระองค์ก็จะทรงสละราชสมบัติให้พวกเขาหาเจ้านายพระองค์อื่น ลงพระปรมาภิไธยให้ นี่คือบันทึกที่ท่านอาจารย์ปรีดีกล่าวไว้นะครับก็คือยืนยันว่าในการเข้าเฝ้าครั้งนั้นพระยาพหลได้ถามในหลวงรัชกาลที่7ครับว่าถ้าเกิดมันมีทหารกลุ่มหนึ่งมันก่อกบฏก่อรัฐประหารขึ้นมาแล้วเอาร่างรัฐธรรมนูญมาถวายให้ในหลวงเซ็นในหลวงจะทำอย่างไร นะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่7ก็ ทรงมีความเห็นชัดเจนนะครับบอกว่าจะอาศัยสถานะที่เป็นจอมทัพไทย นะครับ ปฏิเสธไม่เซ็นให้และถ้าถูกบังคับกันจริงๆก็จะสละราชสมบัตินะครับนั่นหมายความว่าสถานะจอมทัพไทยมีประโยชน์เหมือนกันนะครับก็คือสามารถป้องกันรัฐประหารได้ เช่นเดียวกันฮะถ้าหากว่ารัฐบาลรัฐสภาเกิดประกาศสงครามไปแล้วประเทศตกกลายเป็นผู้พ่ายแพ้แก่สงคราม เราอาจจะหลุดพ้นจากการพ่ายแพ้สงครามได้นะครับถ้าหากมีขบวนการต่อต้านเกิดขึ้นภายในมีขบวนการต่อต้านและบอกว่าการประกาศสงครามนั้นเป็นโมฆะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากขบวนการต่อต้านการประกาศสงครามนั้นได้พระมหากษัตริย์เข้าไปเป็นพวกพระมหากษัตริย์ก็สามารถใช้สถานะความเป็นจอมทัพยืนยันว่าการประกาศสงครามครั้งนั้นเป็นโมฆะพระองค์ไม่เห็นด้วย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของบทบัญญัติที่รับรองสถานะจอมทัพเอาไว้ในรัฐธรรมนูญครับ